ครับผมปืนนะครับ มีอาชีพ ขับรถส่งของนะครับมีเป็นอาชีพเซลแมนนะละขับรถนานๆนะครับมันก็เกิดโรคเกิดภัยขึ้นมานะครับ ทุกวันนี้ก็เป็นต่อมลูกหมากโตอยู่นะครับต่อมลูกหมากโตอยู่เพื่อนที่สนิทกันเขาก็ให้เอาอันนี้มาลองทานดูนะครับเป็นกาแฟดอปิโอนะครับเป็นกาแฟดอปิโอทานมากล่องที่สามแล้วแหละนะครับอยากจะเกริ่นนำว่าอาการที่ผมเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย นะครับอาการที่ผมเป็นอยู่ทุกวันเนี้ย กลางค่ำกลางคืนไม่ต้องหลับได้นอนอ่ะเพราะว่าต้องเข้าห้องน้ำวันละสี่ห้ารอบเลยเพราะว่ามันบังคับให้เราต้องเข้าห้องน้ำเพราะว่ามันมันมันเหมือนฉี่ไม่สุดมันเหมือนฉี่ไม่สุดฉี่ติดติดขัดขัดฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับมันมันมันแล้วก็มีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับฉี่แต่ละครั้งเนี่ยแล้วก็หลังจากที่ทานไปสักระยะหนึ่งนะครับอาการที่เป็นอยู่อย่างเงี้ยนะครับดีขึ้นเยอะเลยอาการที่เป็นอยู่ดีขึ้นเยอะเลยนะครับ ผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู โอ เนี่ยสามารถที่จะตอบโจทย์ของผมได้ดีทีเดียวเพราะว่า กลางคืนทำให้ผมหลับสนิทนะครับยันเช้าเลยล่ะทุกวันเนี้ยนะครับหลับสนิทยันเช้าเลยแล้วก็ตื่นมาก็ กระชุ่มกระชวยแล้วก็กระปรี้กระเปร่านะครับเข้าพบปะลูกค้านี่ก็ มีความมั่นอกมั่นใจนะครับไม่ง่วงเหงาหานอนเวลาขับรถขับลานะครับอยากจะมาแนะนำสำหรับท่านที่มีอาการคล้ายๆผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุภาพบุรุษสุภาพสตรีนะครับที่มีอาการฉี่ติดติดขัดขัดนะครับฉี่ไม่พุ่งฉี่ไม่ใสมันเหมือนฉี่ไม่สุดอย่างเงี้ยอยากจะมาให้ลองเปิดใจลองดูผลิตภัณฑ์ ดับเบิลยู โอ ตัวเนี้ยอ่ะลองดูนะครับจะท่านจะกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติเหมือนผมเลยนะครับขอบคุณมากอีกครั้งหนึ่งนะครับ